Nanz Podcast Good Knowledge for you. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nanz Podcast สาระดีๆที่มาเล่าสู่กันฟังค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้ไปเจอบทความเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เป็นบทความที่เขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องตัวตน ตัวตนในที่นี้นะคะก็คือตัวตนของเราค่ะ หัวข้อเรื่องตัวตนเนี่ยในปัจจุบันนี้นะคะก็ได้กลายเป็นหัวข้อที่มีการศึกษามากที่สุดในหัวข้อหนึ่งของวงการวิชาการค่ะคำว่าตัวตนเนี่ยมีความหมายตรงกับคำว่าอัตตาหรืออาตมันในภาษาฮินดูค่ะแล้วก็ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ตรงกับคำว่า self หรือ ego ซึ่งหมายความว่าเป็นศูนย์กลางหรือเป็นใจกลางของคนเราค่ะสำหรับนักวิชาการตะวันตกเนี่ยเขาให้ความหมายของคำว่าตัวตนว่ามันคือศูนย์กลางของบุคลิกภาพ ยกตัวอย่างเช่นซิกมันด์ฟรอยด์ได้นำเสนอว่าตัวตนหรืออีโก้คนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของบุคลิกภาพซึ่งจัดการกับ id และ superego ให้อยู่ด้วยกันได้ id นั้นเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนว่าเป็นโครงสร้างของบุคลิกภาพในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแรงขับที่เห็นแก่ตัวอยากได้อะไรก็ต้องได้ส่วน superego เนี่ยเขาบอกว่าเป็นโครงสร้างของบุคลิกภาพในฝ่ายความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแล้วก็ฝ่ายศีลธรรมค่ะ id เป็นการปฏิบัติการอย่างไร้จิตสำนึกส่วนอีโก้เนี่ยเป็นตัวที่มีสติสัมปชัญญะแล้วก็มีการจัดการอย่างรู้สำนึกเป็นตัวทำให้ id เนี่ยมีความสัมพันธ์กับความเป็นจริงที่อยู่ภายนอกได้ค่ะอย่างเช่น id เนี่ยต้องการบอกว่าเราอยากได้อาหารถ้าเราไปเอาอาหารมาเลยเนี่ยเราก็อาจจะถูกจับได้ในข้อหาลักทรัพย์อีโก้เนี่ยก็จะให้ข้อมูลร่วมกับ superego ในการพิจารณาว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้อาหารนั้นมาก็คือทำในสิ่งที่สังคมยอมรับคือเอาเงินไปซื้ออาหารมาให้เราเนี่ยสามารถกินแล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของ id ได้ให้ร่างกายอิ่มไม่ได้รู้สึกหิวนั่นเองค่ะเพราะความรู้สึกหิวเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นให้ id เนี่ยบอกความต้องการในร่างกายว่าเราอยากกินอาหารค่ะตัวตนนั้นได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวางในหมู่นักวิชาการมาเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วนะคะแล้วก็ในสังคมตะวันตกเนี่ยก็ได้มีความเคลื่อนไหวเพื่อส่งเสริมความภาคภูมิใจในตนเองหรือเคลื่อนไหวให้เราเนี่ยรู้จักคำว่า self esteem โดยมีความเชื่อว่าการมีความภาคภูมิใจในตนเองสูงเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆทางสังคมได้ค่ะ บุคคลที่มีความภาคภูมิใจสูงหรือ high self esteem เนี่ยจะมีความแจ่มชัดในการรู้คุณสมบัติของตน มีการตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างเหมาะสม ใช้ข้อมูล feedback ที่คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์เรากลับมาเนี่ยเพื่อนำมาเสริมความมั่นใจในตน แล้วก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างลุล่วงส่วนคนที่มีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำเนี่ยหรือว่า low self esteem จะมีความคิดเกี่ยวกับตนเอง มองภาพตนเองไม่ชัด มองตัวเองในแง่ร้าย และก็มักตั้งเป้าหมายในชีวิตแบบไม่ตรงกับความเป็นจริงค่ะ หรือไม่ก็ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลย มักมองอนาคตในแง่ร้าย แล้วก็มีปฏิกิริยาที่ไม่สร้างสรรค์ต่อคำวิจารณ์ที่คนอื่นเนี่ยตอบให้ feedback เรากลับมา แล้วเขาก็มักจะกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่ตนเองเนี่ยมีต่อผู้อื่นว่าพวกเขาทำดีไหม เขาจะทำอะไรผิดไหม แล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าคนกลุ่มแรกค่ะ ตัวตนของเรานั้นมีองค์ประกอบอยู่สามส่วน ส่วนแรกก็คือความรู้ในตนหรือ self knowledge ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เรียกว่าอัตตมโนทัศน์หรือว่า self concept นะคะ มนุษย์มีความตระหนักรู้ในตน การตระหนักรู้นี้ทำให้สร้างความเชื่อมากมายเกี่ยวกับตนเอง ส่วนองค์ประกอบที่สองก็คือตัวตนระหว่างบุคคล interpersonal self หรือตัวตนในที่สาธารณะ public self ตัวตนส่วนนี้เนี่ยทำให้บุคคลสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมคนส่วนใหญ่จะนำเสนอภาพพจน์ของตนต่อสังคม บ่อยครั้งค่ะที่บุคคลเนี่ยพยายามเสนอภาพเฉพาะของตนให้คนอื่นเนี่ยรับรู้ทั้งๆที่ภาพลักษณ์นั้นอาจไม่ตรงตามความเป็นจริงที่เราเป็นนะคะ ส่วนองค์ประกอบที่สามก็คือตัวตนที่เป็นปฏิบัติการ Agent Self หรือ Executive Function ซึ่งส่วนของบุคลิกภาพที่เกี่ยวกับการกระทำการควบคุมตนเอง โดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราอยากรู้จักตนเองค่ะ เราจะพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง แล้วก็มีสาเหตุสามข้อนะคะ ที่อธิบายว่าทำไมเราถึงได้อยากรู้จักตัวเอง ก็คือ หนึ่ง เรามีแรงจูงใจที่จะประเมินตนเองค่ะ หมายความว่าเรามีแรงจูงใจที่อยากจะรู้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับตนเอง อย่างเพื่อนๆเนี่ยมักจะถามเพื่อนสนิทหรือคนที่เราไว้ใจได้ว่าเราทำแบบนี้ถูกไหมเป็นต้น นี่คือแรงจูงใจเกี่ยวกับการประเมินตนเองค่ะ แล้วก็สาเหตุที่สองก็คือแรงจูงใจอยากที่จะรู้เรื่องดีๆเกี่ยวกับตนเอง หมายถึงว่าอยากรู้สิ่งต่างๆที่ยกย่องตัวเรา แรงจูงใจนี้เนี่ยเกิดจากอคติจึงทำให้คนเนี่ยไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์กลับมาค่ะ ก็คือคิดแต่เรื่องคุณสมบัติดีๆเกี่ยวกับตนเองสาเหตุที่สามคือแรงจูงใจที่จะรักษาจุดยืนเดิม หมายถึงเราอยากได้ข้อมูลสะท้อนกลับที่ยืนยันความคิดเดิมที่เรามีต่อตนเอง อย่างเช่นเราเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองสวย เราก็จะเลือกรับรู้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่าเราสวยเท่านั้นนะคะ ส่วนวิพากษ์วิจารณ์อื่นๆเนี่ยเราก็จะไม่รับรู้เป็นต้น เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าทุกคนเนี่ยก็อยากรู้สึกดีๆเกี่ยวกับตนเองนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นคือเราทุกคนอยากดูดีในสายตาของผู้อื่นค่ะ จึงมีความพยายามอย่างมากที่จะนำเสนอภาพดีๆของเราเองเนี่ยออกสู่สังคม เรามีแนวโน้มที่อยากจะดูดีในสายตาผู้อื่น และถ้ามันเป็นการกระทำที่ดีจริงๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ แต่ถ้าเป็นการกระทำเพื่อทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนบางอย่างหรือหลอกตัวเองหรือหลอกคนอื่น ก็นับว่าเป็นการกระทำที่อันตรายมากค่ะ บางครั้งการนำเสนอตนเองในสังคมก็มีความสำคัญมากกับสิ่งที่เขาคิดถึงขนาดมีบางคนยอมเสี่ยงที่จะยอมป่วยบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตเพื่อให้เขาดูดีแล้วก็สร้างความประทับใจกับบุคคลอื่น อย่างเช่นมีหลายคนเนี่ยยอมที่จะไปทำศัลยกรรมต่างๆ เพื่อให้ใบหน้าดูสวย เพื่อให้บุคคลอื่นยอมรับ จนบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตจากการแพ้ยาชา หรือว่าเอ่อสูญเสียฟังก์ชันบางอย่างของเส้นประสาทไป หรือมีวัยรุ่นหลายคนอยากสูบบุหรี่เพื่อให้ดูดี เพื่อให้คนอื่นเนี่ยดูว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ทันสมัย วัยรุ่นบางคนเนี่ยดื่มสุราเพราะคิดว่าจะสามารถสร้างภาพให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็กล้าท้าทายต่างๆ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีวัยรุ่นบางคนเนี่ยขับรถเร็วโดยไม่รัดเข็มขัดนิรภัยเพราะอยากมีภาพให้เพื่อนๆเห็นว่ามีความกล้าหาญ ส่วนบางคนก็ไม่ยอมใส่หมวกกันน็อก ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าเขาอยากจะนำเสนอตัวตนให้ดูดีในสายตาของผู้อื่นค่ะการควบคุมปรับเปลี่ยนตนเองเนี่ยทำให้คนยืดหยุ่นสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้หลายๆอย่าง การทำตามกฎการควบคุมตนเองทำให้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ชนะแรงขับที่เห็นแก่ตัว ซึ่งต้องใช้สติสัมปชัญญะการควบคุมตนเองและทำสิ่งต่างๆที่ทำให้มีความสัมพันธ์กับสังคมดีขึ้น การควบคุมตนเองเนี่ยคือความตระหนักรู้ ซึ่งคล้ายกับคำว่าสติปัญญาค่ะ ถ้าคนเราเนี่ยมีสติปัญญาก็จะสามารถควบคุมตนเองได้ และข้อสำคัญ หลักการควบคุมตนเองมันเป็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จและความล้มเหลวในการกระทำหลายๆเรื่องค่ะ บุคคลในสังคมทุกวันนี้มีปัญหาเพราะว่าขาดการควบคุมตนเอง จนเกิดปัญหาติดยาเสพติด ดื่มสุราจนเมาไม้เป็นโรคอ้วน บริโภคอาหารผิดปกติ มีความวิตกกังวล ควบคุมอารมณ์โกรธของตนเองไม่ได้ แม้กระทั่งเล่นการพนันเพื่อคลายความเครียด ใช้บัตรเครดิตจนเกินกำลังจ่าย ทำให้มีการติดหนี้สินมีปัญหาสุขภาพ และรวมถึงรุนแรงไปถึงการก่ออาชญากรรมได้นั่นเองค่ะคนที่ควบคุมตนเองไม่ได้มักถูกคนอื่นปฏิเสธ ถูกนายจ้างเลิกจ้าง หรือแม้กระทั่งถูกจำคุกเพราะว่าไปทำผิดกฎหมาย โดยภาพรวมแล้วเนี่ยการขาดการควบคุมตนเองเนี่ยสร้างปัญหามากมายทำให้คนมีความภูมิใจในตนเองสูงแต่ไม่ได้ใช้สติปัญญาที่แท้จริงแก้ปัญหาก็มักจะเผชิญกับปัญหาในชีวิตต่างๆอย่างมากมายค่ะจูเลียน ล็อกเตอร์เนี่ยได้สร้างทฤษฎีเกี่ยวกับศูนย์กลางการควบคุมเขาได้แบ่งบุคคลออกเป็นสองประเภทก็คือบุคคลที่คิดว่าควบคุมชะตากรรมของตนเองได้นะคะคือคนที่มองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมันเกิดมาจากความภาคเพียรและก็ทักษะของตนเองกับบุคคลที่คิดว่าความบังเอิญเนี่ยและพลังภายนอกเนี่ยเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเขาคนประเภทนี้ก็จะคิดเสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเนี่ยเกิดจากพลังนอกตัวซึ่งบุคคลที่คิดว่าควบคุมตนเองควบคุมชีวิตตนเองได้จะมีแนวโน้มที่จะเรียนดีสามารถหยุดสูบบุหรี่ได้แล้วก็ทำตามกฎจราจรคาดเข็มขัดนิรภัยแก้ปัญหากับคู่ชีวิตโดยตรงเขาสามารถหาเงินได้มากขึ้นรู้จักอดออมคนที่มีการคิดว่าตนควบคุมชีวิตของตนได้จะมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีกว่าคนที่เชื่อว่าชีวิตของเขาเนี่ยถูกพลังภายนอกควบคุมค่ะดังนั้นความเชื่อมั่นว่าตนควบคุมชีวิตตนได้เนี่ยมีผลดีต่อการดำรงชีวิตค่ะความรู้สึกว่าตนควบคุมชีวิตตนได้มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมากนะคะแม้กระทั่งสัตว์เขามีการทดลองค่ะสุนัขที่ถูกสอนว่าจะหนีจากการถูกไฟช็อตไม่ได้เนี่ยสุนัขตัวนั้นจะเรียนรู้ว่าเขาไม่สามารถช่วยตนเองได้สุนัขตัวนั้นจะสิ้นหวังแล้วก็จะไม่ดิ้นรนหนีแม้จะมีโอกาสหนีก็ตามส่วนสุนัขที่ครั้งแรกเนี่ยเรียนรู้วิธีหนีจากการช็อตไฟฟ้าได้จะสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ดีค่ะการทดลองเนี่ยชี้เห็นโยงไปถึงพฤติกรรมที่คล้ายกันของมนุษย์ที่มีความรู้สึกว่าช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยการช่วยตัวเองไม่ได้จะเกิดจากการเรียนรู้ค่ะและคนคนนั้นก็จะมีภาวะซึมเศร้าแล้วก็จะมีความกดดันรู้สึกว่าคนอื่นกดขี่แล้วก็ไม่ยอมสู้ ยอมรับสภาพว่าตนเองเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรที่มันดีขึ้นได้เลยพบว่าคนไข้ที่ถูกสอนให้เชื่อว่าตนเองควบคุมความเครียดได้จะมีการใช้ยาแก้ปวดแล้วก็ใช้ยานอนหลับน้อยลงอย่างไรก็ตามนะคะมีการตั้งคำถามว่าแล้วการมีเสรีภาพและการกำหนดชีวิตของตนเองเนี่ยควรจะมีข้อจำกัดไหมแบร์รี่ชวอตกล่าวว่าสังคมปัจเจกบุคคลสมัยใหม่เนี่ยมีเสรีภาพมากเกินไปทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีความพอใจในชีวิตลดลงแล้วก็มีความซึมเศร้ามากขึ้นทางเลือกที่มีมากไปเนี่ยอาจทำให้คนเป็นอัมพาตทางความคิดค่ะทางเลือกที่มีมากทำให้เกิดภาวะข้อมูลล้นแล้วก็เสียใจที่เลือกไม่ถูกตามที่ควรจะเลือกมีการพบว่าบุคคลเนี่ยพอใจมากขึ้นถ้าซื้อของแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้ เสรีภาพที่มีมากไปเนี่ยจะสร้างความไม่พึงพอใจเหมือนกับชีวิตสมรสในอดีตกับปัจจุบันใช่ไหมคะ ทุกวันนี้คนหย่ากันง่ายขึ้น แล้วก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกคู่ได้มากขึ้น แต่เราไม่มีความสุขเท่ากับรุ่นคุณปู่คุณย่าค่ะ ซึ่งมีทางเลือกน้อย แต่มีความสุขมากกว่า เพราะฉะนั้นการที่มีเสรีภาพมากไปเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นตัวชี้วัดว่าคนเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ แต่โดยสรุปแล้วเนี่ยเสรีภาพอาจจะสร้างความไม่พอใจ แต่มันก็เป็นการดีกว่าถ้าเราสามารถควบคุมชีวิตของตนเองได้ มีทางเลือก แล้วก็มีความคิดเชิงบวก และมีทางเลือกที่เหมาะสมทำให้เราสามารถสู้ชีวิตได้ดีกว่าที่จะไม่มีทางเลือกเลยสรุปนะคะ การศึกษาตัวตนเนี่ยเป็นหัวข้อที่มีการตื่นตัวมาก แล้วก็ศึกษาอย่างกว้างขวางในวงการวิชาการค่ะ ตัวตนสำหรับนักวิชาการก็คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมี จะไม่มีไม่ได้ และการศึกษาในปัจจุบันเนี้ยได้เจาะลึกลงไปที่รายละเอียดมากมาย ที่เกี่ยวกับการค้นหาตัวตน และที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเคลื่อนไหวที่ให้มีการเสริมสร้างในเรื่องของ self-esteem ขึ้นคำว่า self หรือตัวตนของนักวิชาการเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์มีอยู่ สิ่งสำคัญที่เราจะทำอะไรกับตัวตนของเรา ทุกรายละเอียดที่เรารับรู้จะช่วยเสริมความเข้าใจ แล้วก็ช่วยในการปรับตัวของเราได้ค่ะ บทความนี้เนี่ยก็สอนเราว่าการรู้จักตัวตนของตนเองในสิ่งที่ถูกต้อง รู้จักภาพลักษณ์ของตนเองที่ถูกต้องเนี่ย มันทำให้เราค้นพบตัวเอง และจะสามารถพัฒนาจุดแข็งของเราเนี่ย ให้มันเก่งขึ้นไปได้ค่ะ ดีกว่าที่เราเนี่ยหลอกตัวเอง แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเราเองได้นั่นเองค่ะ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วใน อี พี หน้าเราก็ยังจะมีเนื้อหาดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ